สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทีมงานรถไถซิ่งครับ วันนี้ ผมจะ พาท่านผู้ชมนะครับ มาทดสอบอีกครั้งนะครับ จากคลิปก่อนนะครับ ผม ลงไปว่า ถ้าได้ไถเบิกหน้าดินใหม่ใช่ไหมครับ แล้วจะมาถ่ายนะครับ ให้ดูนะครับ การทดสอบ ไหนจะเป็นเรื่องของ ว่าจะถ้าปลดเพลาหน้าออกนะครับ มันจะไถได้ไหม หรือว่าไถเกียร์ไหนได้บ้างนะครับ ผมจะมาลองให้หมดเลยนะครับ วันนี้ ดินเหนียวๆเลยครับ ฝนตกเพิ่งหยุดไปได้สัก 3 วันนี่ นี่งานมันช่วงนี้ คนก็กลัวมันตกอีกเนาะ แต่ว่าที่จริงก็ไม่ตกหรอกนะครับ ฟ้าเปิดแล้ว ฟ้าสว่างสดใสแล้ว ผมก็ต้องได้มาไถแบบยากๆ ก็ ทำใจเอาครับ เปลืองน้ำมันหน่อยนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเพื่อลูกค้านะครับ มาทดสอบกันเลยนะครับ TS100 เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวนะอย่าพึ่งนะครับ ผมจะวางหางลงเกือบสุดนะครับ แล้วผมจะปลดเพลาหน้าออกนะ ปลดออกแล้วนะครับ อันนี้ดิฟล็อกนะครับ ผมจะใช้ เกียร์มิเนียม 3 เต่านะครับ ลองดูครับไปได้ไหม ตอนนี้เพลาหน้าไม่ทำงานนะครับ ปล่อยขาแล้วครับ เพลาหน้าไม่ทำงานนะครับ ดูครับ ดินเหนียวๆครับ รถฟรีไม่ฟรีไม่รู้ครับดูเอาครับ เห็นไหมครับโอ้กล้องสั่นเนาะไม่เห็นนะ ผมบอกก็ได้ครับ ตอนนี้รถยังไม่ฟรีนะครับ ดูรอยก็ได้ครับรอยล้อ นิดหน่อยนะ ดินเหนียวๆเลยนะครับ อันนี้เพลาเดียวนะครับ มีอาการฟรีนิดหน่อยนะ รอบนี่ครับ ใช้มา 1,400 นะครับ เอาไปได้นะครับ ไปได้นะ เห็นไหมครับดินเหนียวๆนะผมจะถ่ายยังไงให้ดูเนาะ มันไม่มีคนถ่ายให้ผม ดินเหนียวๆเลย ไม่ได้นะครับ ผมใส่คืนดีกว่านะ เดี๋ยว ยางหมด นะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยคลัตช์แรงๆให้ล้อหน้าทำงาน นะครับ ไปได้ ทีนี้จะมาทดสอบ เรื่อง กำลังดีกว่านะ ผมจะทดสอบกำลังในที่นี้ก็คือจะ เลือกใช้เกียร์นะครับ ว่ารถคันนี้เนี่ย จะใช้เกียร์ได้ถึงเกียร์ไหนนะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่ M3 นะครับ เพราะว่าถ้า M3 ไถได้เนี่ยก็ M2 M1 นะครับ ได้แน่นอนนะ อันดับแรกผมยังไม่กดกระต่ายนะ ผมจะลองแค่เกียร์นะครับ ผมจะไม่ลองใช้ torque นะ ผมจะใช้ torque เกียร์เต่า เพราะว่าเกียร์กระต่ายเนี่ยถ้าเปรียบเทียบใส่เกียร์ 12 ทั่วไปโดยที่ไม่มี torque นี่ รถคันนี้เนี่ยจะวิ่งเร็วนะครับ ถ้าใส่กระต่ายแล้วคล้ายๆว่า มันทดรอบ ขึ้นอีกครับ ให้มันเร็วขึ้นอีกอ่ะ ผมก็เลยจึงจะใช้เต่าก่อน เต่าก็ช้า ช้ากว่า <laughs> ช้ากว่านะครับ ช้ากว่าพวกเกียร์ 12 ธรรมดานะ ถ้าใช้เกียร์เต่า ถ้าใช้กระต่ายก็เร็วกว่านี้หน่อย นะครับ ผมจะใช้ ผมจะชี้แจงก่อนนะครับว่าคลิปนี้ เป็นการทดสอบนะครับ อย่าไปโจมตีนะครับ ว่าแรงกว่านั้นอันนี้นะครับ ผมจะใช้ถ้าใช้ M4 นี่ มันจะเร็วกว่า J1 High ครับ ผมจะใช้เป็น1 High ก่อน1 High เต่า นี่นะครับ นี่นะครับ1 High นะครับ วางหางเท่าเดิมนะครับ เอาแล้วครับ ไปได้นะครับ1 High ถือว่าไปได้นะครับ แต่ว่าหนักกว่า1 High นะครับ ความเร็วของเกียร์1 High ก็จะ ดินเหนียวก็ถอยไม่เข้านะครับ มันจะต้านนะ ไปได้ครับ สบายเลยครับ เหยียบขึ้นตามตีนเลยครับ อ่ะทีนี้ มาลอง2 High กัน2 High ไปได้ไหม TS100 เทอร์โบ อ่ะ2 High นะครับ ไปได้นะครับ ไม่ได้นะครับ2 High แต่ผมจะยกขาช่วยนะ ให้ออกตัวได้ก่อนอ่ะ ไปไม่ไหวครับ ดับ ไม่ไหวนะครับ1 High ได้อยู่นะครับ นี่2 High ไปไม่ไหวครับ แล้วผมจะมาลอง1 High กระต่ายดูครับ1 High กระต่ายนะ อ้าวเอาแล้วครับเอาแล้วครับ หมดแล้วครับ ไม่ไหวครับ ได้แค่1 High เต่าครับนี่นะครับผมทดสอบไม่รู้ว่าเห็นกันไปเลยครับ แล้วก็ไถไปนี่เนื้อผ้าผมจะบอกนะครับ ไม่ดีนะครับ เสียงานตัวเองครับ ถ้าไถดินเหนียวอ่ะผมแนะนำให้ใช้เกียร์ที่พอสมควรนะ ช้าพอสมควรนะ ถ้าไถของตัวเองอ่ะ เนี่ย อันนี้ M3 นะ ดูเนื้อผ้าใส่กันเลยครับ ดูตรงไฮ 1ดูตรง M3 ครับ ถ้าไถช้าเนี่ยผมบอกเลย มันจะไม่ต้านนะ มันจะไถดีกว่านะครับ เนื้อผ้าจะดีกว่า อ่ะผมจะมาทดสอบอะไรให้ดูดีเนาะ เอา M3 กระต่ายดูไหมครับ ไปได้ไหม เดี๋ยวผมจะลอง M3 กระต่ายนะ แต่ M4 นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ มันความเร็วน่าจะเกียร์หนึ่งไฮครึ่งอะ <laughs> M4 นะ จะประมาณนั้น หรือเราจะลอง M4 ดูเพราะว่า M2 เอ้ยไฮ2มันไปไม่ได้ ลอง M4 ดูนะครับ M4 นะครับ วางหางเท่าเดิม shuttle เดินหน้า ไม่ไหวครับ ดูควันครับ ไม่ไหวนะ ไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับ M4 ไม่ไหว M3 ครับพอดี เดี๋ยวจะลองกดกระต่ายดู โอ้ดินเหนียวจังเลย ไม่อยากไถเท่าไหร่นะ ผมไม่อยากไถนะ เสียงานตัวเองครับ มันออกมาไม่ดีไง แล้วหญ้าก็ไม่ตายไม่อะไร แต่มันมีเหตุผลบังคับอะครับ <laughs> ยังไงถ้าเราไม่ไถเขาก็จะ <laughs> เนาะ ก็เสียงานทั้งคู่แต่ว่าก็ทำไป มันก็มีข้ออ้างของเราอยู่หรอก ถ้ามันไม่ดีจริงใช่ไหม อ่ะผมจะกดกระต่ายนะครับ M3 กระต่าย รอบตกลงแล้วครับ M3 กระต่ายไปได้ครับ แต่ หนักรถชิบหายครับ ผมเอาดีกว่า เกียร์ M3 กระต่ายนี่ถ้าเปรียบเทียบก็คือ 0.75 ไฮนะครับ ยังไม่ถึงเกียร์1ไฮนะ ผมจะพูดอย่างนี้ถ้าเรียนคณิตศาสตร์ 0.75 นะครับ คือ2ส่วน 2ส่วนของเกียร์1เหลืออีก1ส่วนจะถึงจะความเร็วจะเท่าเกียร์1นะ 0.75 ไม่เอาแม่ 0.75 ดีกว่า ผมจะพูดเป็นส่วนกันแล้วกัน เกียร์หนึ่ง ไฮเนี่ยผมจะแยกเป็น4ส่วน เกียร์3กระต่ายเนี่ยมันจะได้3ส่วน เข้าใจไหมครับ มันจะไม่เร็วเท่าเกียร์1ไฮอยู่1ส่วน ก็คือ มันก็ถ่ายได้แหละแต่ มันก็หนักรถอ่ะ เพราะว่าความเร็วมันไม่เท่า1ไฮครับ ทีนี้ ความเร็วไม่เท่า1ไฮพอมันช้าปุ๊บผานมันเข้าครับทีเนี้ย ผานมันไม่ต้านดิน แล้ว1ไฮมันไม่ค่อยเข้านะ มันต้านไงครับทีนี้พอ 3M กระต่าย รอบมันเกือบเท่าเกียร์หนึ่งแล้วทีนี้แรงบิดมันน้อยไงครับ มันก็เลยหนักรู้สึกว่าหนักกว่าเกียร์หนึ่งด้วยซ้ำนะแต่ความเร็วช้ากว่านะ ช้ากว่าเกียร์หนึ่งแต่ว่าหนักกว่าเกียร์หนึ่งนะเข้าใจไหม คือยังไงอ่ะผมจะอธิบายยังไง มันเร็วกว่า M3 เต่า แต่ว่า M3 เต่าแรงบิดเขาสูงครับ พอแรงบิดสูงเขาเบารถครับถึงจะเข้าก็เบารถแต่ว่า M3 กระต่ายเนี่ยความเร็วมันอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าไถเข้าครับทีนี้ ไถเข้าแรงบิดมันน้อยกว่า M3 เต่ามันก็เลยรู้สึกว่าหนักรถนะครับ ทีนี้ตัว1ไฮเต่าเนี่ย มันวิ่งเร็วทีนี้มันต้านไงครับถ้าดินเหนียวอ่ะมันจะต้านตีนขึ้นแล้วทีนี้มันไม่ค่อยไถเข้าไง มันก็เลยรู้สึกว่าเบารถกว่า M3 กระต่ายแต่ว่าถ้าพูด ตามความเป็นจริงก็คือว่าถ้า เราไถดินแห้ง มันก็ M3 กระต่ายมันก็เบารถกว่า เจน1ไฮเต่าอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้ผมเปรียบเทียบ ให้ดูนะครับ ดินเหนียวเอาดินเหนียวนะครับ นะมันก็ เดี๋ยวผมจะใช้อีกสัก1 ปีนะครับผมจะอัพคลิปลงเรื่อยๆ ดูการทำงานนะครับไปเรื่อยๆมันจะมีปัญหาไหม เกียร์ 24x24 บางคนบอกว่าโอ้ยอย่าเอาเลยเกียร์ไฟฟ้านะครับเซียนรถไถทั้งหลายแหละ ผมก็ไม่ได้ว่านะครับแต่ว่า ผมจะทดลองให้รู้กันไปเลยว่ามันดีหรือไม่ดีผมก็ไม่ได้การันตีว่าจะดี และไม่ได้การันตีว่าจะไม่ดีนะครับ ผมจะใช้ให้ดู นะ ไอ TS 100เนี่ยมันจะเป็นยังไงตัวเกียร์ 24x24 เกียร์ไฟฟ้านะ กึ่งไฟฟ้านะ มัน <laughs> ไม่มีใครเอามาเล่นนะรถเกียร์ที่ ส่วนมากเป็นเกียร์กลางครับแถวบ้านผมเล่นเกียร์กลาง 8x2 กันเยอะ มันซ่อมง่ายแล้วก็ทนครับก็จริงครับแต่ว่า มันขับไม่สบายเท่าตัวนี้ครับคลัตช์ไฟฟ้าอย่างเงี้ยของผมอ่ะ ก็ ผมพูดเลยถ้าดันดินใส่กันอ่ะความคล่องตัวสู้รถผมไม่ได้นะ แล้วทีนี้มัน ค่าซ่อมแต่ละทีผมยอมรับว่าแพงแพงจริงครับ แต่ว่าคุณมาคิดดูครับ เนื้องานที่มันออกอ่ะ ผมกล้าพูดเลยวันหนึ่งเนี่ย ไม่อยาก ถ้าพูดก็ว่าผมคุยนะ ดันดินใส่กันเนี่ย ถ้างานเหมาน่ะดันดินถมสระเท่ากันน่ะผมว่าสู้อันนี้ไม่ได้นะ พวกเกียร์ 8x2 ถึงจะ TS 100เท่ากันผมก็ว่าสู้พวกนี้ไม่ได้นะ มันคล่องตัวครับ ทีนี้เกียร์ 24x24 เนี่ย อัตราทดเขาเยอะครับ เราเลือกอัตราทดได้นะครับว่าจะใช้รอบยังไง เกียร์พวกนั้นก็คือ1 2 3 4แล้วก็มี low high นะครับผมเคยใช้แล้วคัน66 7640ผมก็7610ผมก็ 8x2 นี่แหละ ผมเอาตัว 8x2 นะมันก็แรงดีอยู่ครับ แต่ว่ามัน อัตราทดมันน้อยทีนี้ อย่างเงี้ยผมจะพูดให้ฟัง เจอดินเหนียวไปเนี่ย เกียร์หนึ่งไถไม่ได้นะ เนี่ยดินอย่างเงี้ยผมเอามาลองดูเลย 7610เท่านั้นน่ะ เกียร์หนึ่งถึงจะไม่ได้ก็บืนครับเข้าใจคำว่าบืนไหมภาษาอีสานบืน บืนก็คือ เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยทั้งรถเหนื่อยทั้งคนครับ นะ มันใช้เกียร์ slow 4นะถึงจะไปได้นะถึงจะสบายทั้งรถสบายทั้งคน ทีนี้คุณมาคิดดู เวลาถอยหลังทีเนี้ยกว่าจะปลด slow กว่าจะปลดเกียร์นะครับถ้าไม่คล่องจริงนะผม พูดเลย มันช้าครับ ถ้าจะใส่ low ถอยมันช้าทีนี้มัน เลือกอัตราทด อัตราทดมันน้อยนะ แต่ความคงทนเนี่ยผมยกให้เขาครับผมยกให้เขาครับ นะ 8x2 ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับมาต่อคลิปหน้าเนาะ คุยเรื่องเกียร์กันครับขอบคุณครับ